ในปัจจุบันขยะพลาสติกและโฟมเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะขยะประเภทโฟมที่มีจำนวนมาก แต่ย่อยสลายได้ยากใช้เวลานานกว่า 500 ปี ถ้าให้สลายตามธรรมชาติโฟมที่ใช้แล้วส่วนใหญ่มักถูกทิ้งปะปนกับขยะทั่วไป โดยไม่ถูกคัดแยกหรือรีไซเคิลอย่างถูกวิธี จากรายงานของกรมควบคุมมลพิษปี 2565 ประเทศไทยมีขยะพลาสติกและโฟมรวมกว่า 2 ล้านตันต่อปี โดยในจำนวนนั้นเป็นขยะโฟมปริมาณ 10%หรือกว่า 200,000 ตัน ซึ่งไม่ถึง 10%ที่ถูกนำกลับมารีไซเคิลอย่างถูกต้อง ทำให้ขยะโฟมจำนวนมากตกค้างในสิ่งแวดล้อม ก่อให้เกิดมลพิษทางดิน น้ำ และอากาศ อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์และสัตว์ และส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศในระยะยาว ในโรงเรียนของเราก็มีการนำกล่องอาหารโฟมและภาชนะโฟมเข้ามา และมีการนำโฟมมาใช้ทำกิจกรรมต่างๆ อยู่เป็นประจำ โดยจากการสำรวจพบว่ามีนักเรียนนำกล่องโฟมที่เป็นภาชนะใส่อาหารเข้ามา เฉลี่ยวันละประมาณ 100 ชิ้น ส่งผลให้ใน 1 เดือนมีขยะโฟมสะสมมากกว่า 2,000 ชิ้น ซึ่งหากไม่ได้รับการคัดแยกอย่างเหมาะสม ก็จะถูกทิ้งรวมกับขยะทั่วไปและกลายเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม จึงจัดทำโครงงานขึ้นมาเพื่อศึกษาและนำเสนอแนวทางลดปริมาณขยะโฟมในโรงเรียนและชุมชน โดยการนำขยะโฟมกลับมาใช้ใหม่ในเชิงสร้างสรรค์ เพื่อเปลี่ยนโฟมร้ายให้กลายเป็นโฟมรักษ์โลกได้อย่างเป็นรูปธรรม ขั้นตอนการลงมือทำ กาวอเนกประสงค์ หั่นโฟมเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้ละลายง่าย นำไปชั่งให้ได้น้ำหนัก 15 กรัม หรือในปริมาณตามความต้องการใช้ ตวงน้ำมันเบนซิน ทินเนอร์ และน้ำมันสน ลงในบีกเกอร์ 100 มิลลิลิตร ใส่โฟมลงในบีกเกอร์ คนให้เข้ากันจนได้เนื้อเหนียวข้นคล้ายกาว นำไปทดสอบความเหนียวในกระดาษ เก็บใส่ภาชนะแก้วที่มีฝาปิดใช้งานได้ทันที ขั้นตอนการลงมือทำอิฐมวลเบา 1. หั่นโฟมเป็นชิ้นเล็กๆ 2. เทน้ำมันพืชใส่หม้อ ตั้งไฟให้ร้อนพอประมาณ 3. ค่อยๆ ใส่โฟมลงในน้ำมัน คนจนละลาย ผสมสีลงไปตามความต้องการ 4. เทส่วนผสมลงในแม่พิมพ์ 5. ปล่อยให้เย็นและแข็งตัวแล้วแกะออกจากแม่พิมพ์ การขยายผลสู่ชุมชน ให้ความรู้แก่ชุมชน มีการจัดบรรยาย แจกแผ่นพับให้ผู้ปกครองและคนในชุมชน เช่น ในมัสยิด ประชาสัมพันธ์ข้อมูลผ่านสื่อหลากหลายช่องทาง ติดโปสเตอร์ในชุมชน ประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสาย จัดกิจกรรมเปิดรับบริจาคโฟมที่ใช้แล้ว จากผู้ปกครองและคนในชุมชน เพื่อใช้ในกระบวนการผลิตกาวและอิฐมวลเบา มีการขยายผลโครงงานจนได้รับความสนใจจากโรงเรียนใกล้เคียง มีการขอเข้ามาศึกษาดูงานและคำแนะนำเพื่อนำแนวคิดไปปรับใช้ต่อไป